ได้เล่นคนที่สอง Double สอง สาม ตาฉันแล้ว Double สองไม่นะ ซื้อต่อสำเร็จ ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด เก็บการ์ด เจ็ด ตาฉันแล้ว ห้า สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว Double หก ตาฉันแล้ว สาม เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย เก้า ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย กระโดดหก ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน ซื้อต่อสำเร็จ ห้า ตาฉันแล้ว เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย ตาฉันแล้ว Double หก สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย เลือกพื้นที่ที่จะดับไฟเลย ตาฉันแล้ว สาม สร้างแลนด์มาร์ค กระโดด สาม สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว สาม สร้างแลนด์มาร์ค ห้า ตาฉันแล้ว เก้า เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย แปด ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว เจ็ด หก ตาฉันแล้ว แปด เก้า ตาฉันแล้ว หก เจ็ด เจ๋ง
โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
ตาฉันแล้ว เลือกบล็อกที่จะซื้อต่อฝ่ายตรงข้ามเลย ซื้อต่อสำเร็จ ตาฉันแล้ว Double หก สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด สาม ตาฉันแล้ว สิบ สร้างแลนด์มาร์ค สิบ สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว สิบเอ็ด กระโดดสิบสอง ตาฉันแล้ว เก้า